นี่คือผมนั่งได้อะไรเนี่ย PPV ที่ขับได้ดีเทียบเท่า crossover ครับ รถ PPV ของนิสสันครับ นั่นก็คือนิสสัน เทอร่าครับนิสสันพร้อมแล้วครับที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ และนั่นคือเจ้านี่เลย New Nissan Terra 2021 ครับ สวัสดีครับ แอดมินบอลครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วครับ กลับมาอยู่กับ New Nissan Terra ใหม่ครับ เปิดตัวไปหมาดๆเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ แล้วงวดนี้ครับนิสสันได้เตรียมพร้อมมาอย่างดีทำการบ้านมาอย่างดี และมันเปลี่ยนไปจริง ๆ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะบอกเลยว่าหน้าตาของนิสสัน เทอร่าเนี่ยเทียบกับรุ่นเดิมแล้วนี่โอ้โห รุ่นนี้ดูดีมากขึ้นครับ เนื่องจากว่ามันเป็นงานออกแบบใหม่นะที่เรียกว่า Unbreakable Design ครับ นี่เลยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ คราวนี้ให้มาเต็มๆ ให้มาใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็ ดูพรีเมียมมากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ปรับให้เล็กลงนะครับ แต่ว่ามีความปราดเปรียวมากขึ้นนะครับ ไฟจะเป็นลักษณะสี่ตาแล้วนะครับ เหมือนกับเจ้านิสสันนาวาร่านั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ช่วงตั้งแต่กระจังหน้านะครับ กับฝากระโปรงเนี่ยจะรับเป็นเส้นเดียวกันเลยนี่ นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้เจ้าฝากระโปรงเนี่ยดูมีขอบๆนิดนึงนะครับ ดูแล้วมีความสปอร์ตในการขับขี่ดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ครับ จากด้านหน้าครับเราไปดูทางด้านข้างครับ ทางด้านข้างนั้นถ้าพูดถึงแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่นะ เป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ จัดมาพร้อมยาง Bridgestone Dueler นะครับ HT นะก็เป็นธรรมดาของรถประมาณนี้แหละนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะดูด้านข้างเนี่ยจริงๆ ตั้งแต่ ช่วงห้องโดยสารไปเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็เรียกว่าจำดูแล้วแบบ เหมือนเทอร่าเดิมๆแหละนะครับ แต่หน้าตาหล่อขึ้นเนาะคุณก็จะสังเกตได้ทันทีนะครับ ด้านท้ายรถครับ ไฟท้าย LED แบบใหม่บอกเลยว่าหล่อมากนะครับ รวมถึงฝาท้ายเนี่ยได้รับการออกแบบใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าคนดูเนี่ยครับคือฝาท้ายจากเดิมมาแบนๆใช่ไหม มันก็จะมีความนูนนิดนึงนี่มันทำให้ช่วงเนี้ยช่วงบั้นท้ายเนี่ยมันดูหนาขึ้นนะครับความหนาของมันเนี่ยนะครับทำให้ดูรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้นครับคำว่าเทอร่านะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบ วางอักษรห่างๆแบบนี้นะครับ ก็ดูแล้วน่าสนใจทีเดียวครับ ซึ่งรวมๆแล้วนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยภายนอกด้านหน้าปรับให้ดูพรีเมียมดูหรูหรามากขึ้นนะครับ ด้านหลังปรับให้ดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ ช่วงกลางห้องโดยสารลักษณะไม่เปลี่ยนจากเดิมเท่าไหร่นะครับเอาละครับได้เวลามาดูห้องโดยสารกันแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าห้องโดยสารนั้น ผมอยากเล่นอันนี้มากเลยครับ กวาดสายตาเข้ามาครับก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับเราขนของมาเยอะมากครับ แล้วผมก็เปิดใช้เบาะ3แถว 7 ที่นั่งไว้อย่างเต็มที่เลยนะครับ จริงๆแล้วผมกลับรู้สึกว่าพื้นที่ในการเก็บสัมภาระของเทอร่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วถ้าเราเนรมิตให้มันเป็นพื้นที่ที่กว้างกว่านี้ล่ะนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ โดยเชือกตัวนี้เอาไว้ดึงขึ้นนะครับ แต่ มันก็มีข้อหนึ่งครับ คือเชือกที่ดึงลงเนี่ยมันอยู่ข้างใต้พื้น เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน มันอยู่ตรงนี้ครับฮึด ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากครับ เอาละครับเข้ามาในห้องโดยสารกันแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่างานออกแบบของ Nissan Terra นั้นมีความเปลี่ยนไปครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือความรู้สึกได้ว่ามันพรีเมียมมากขึ้นนะครับ รถคันที่เรานำมาวันนี้นะครับ เป็นรุ่น VL 4WD นะครับ หรือ VL ขับ 4 นะครับ ก็ในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเป็น two tone นะครับ ให้ความรู้สึกแบบ ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ สี two tone ที่เราได้มาวันนี้เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับ ซึ่งอาจจะถูกใจคนที่ชอบอะไรที่ดูสะอาดตามากกว่านั่นเองนะครับ พวงมาลัยเปลี่ยนแล้วนะเป็น D shape นะครับ ก็ส่วนทรงพวงมาลัยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สหกรณ์ของนิสสันเลยนะครับ เรือนไมล์ออกมาคล้ายนาวาร่าตรงกลางเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับบอกข้อมูลต่างๆ ตรงนี้เครื่องเสียงใหม่เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันไฮโซมากเลยนะครับ เพราะว่ามันตกแต่งด้วย piano black นะครับ แล้วก็ลูกเล่นของชุดจอนี้ก็นอกจากเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ก็รองรับหมดแล้วนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ โดย Apple CarPlay นี้ก็เป็นแบบใหม่ ซึ่งไม่ต้องเสียบสายนะครับ แจ่มแจ๋วเลยใช่ไหมครับ แผนที่ก็มีมาให้นะครับ จะสังเกตได้ว่าแผนที่เนี่ย พอเราใช้ Apple CarPlay ปุ๊บมันเอาแผนที่ Google Map มาใช้ คือคุณไม่ต้องแบบ อ้าว ถ้าฉันจะใช้ Google Map อ้าวก็นี่ไง ก็ใช้ได้เลยนะครับ กด Map แค่เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็กด Map ได้เลยนะครับ กล้องนะครับ เป็นกล้อง 360 องศานะครับ พร้อมระบบ Moving Object Detection นะครับ แต่อยากฝากทีมงานนิสสันนิดนึงครับ ช่วยเอากล้องให้มัน HD กว่านี้ได้ไหมครับ ขอ HD กว่านี้ครับ ถัดจากเจ้าเครื่องเสียง 9 นิ้วมาเป็นนะครับ แอร์ปรับอิสระซ้ายขวาสบายๆครับนะ แล้วก็ใต้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มปิดนะครับ ชุดแอร์ตอนหลังนะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งก็ปิดมันไปซะ ถ้ามีก็กด on ไว้นะครับ นอกจากนี้ที่คุณยังสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือช่อง USB ครับ ซึ่งมีทั้ง USB A และ USB C นะครับ รถญี่ปุ่นเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นนิสสันนี่แหละ เจ้าแรก ล้ำหน้ามากครับ ให้ USB C มาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางของนะครับ และนอกจากมันเป็นที่วางของแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือด้วยล่ะปาบเข้าไป เอาชาร์จสิ เราวางไม่ตรงครับ มันต้องนิดนึงนะ มันต้องแบบวางตรงใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งนะที่บางทีก็ต้องพูดว่ามันเป็นความก้ำกึ่งของความยากความง่ายในการใช้งานนะครับ ช่วงคอนโซลเกียร์เนี่ยก็ดูแล้วแหละเปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้ 2 ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มพับเบาะให้คนเข้าออกรถนะครับ สมมุติว่าคุณไปรับพ่อตาแม่ยายขี้เกียจลงจากรถอ่ะไม่ถูกหน้ากันก็กดป้าบปุ๊บนี่นะครับ รุ่น VL นะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือเบรกมือไฟฟ้าครับ ซึ่งการมีเบรกมือไฟฟ้า ดีครับ แต่มันไม่มีเบรกโฮครับ อะไรเนี่ย ครับ
มันต้องมีปุ่มนี้อีกปุ่ม
ครับ แล้วก็อุปกรณ์ออฟโรดนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ Hill Descent Control Diff Lock มีมาให้แล้วนะ ตรงนี้ก็ดีครับ ในส่วนของเบาะนั่งครับ ก็โครงเบาะนั้นเป็นแบบ Zero Gravity เนาะแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่คุณเห็นเลยครับลวดลายเบาะก็บางคนอาจจะ มาดูแล้วตอนแรกเราก็ทำไมมันต้องเป็นออฟโรดแบบนี้ <laughs> ที่แผ่นหลังเรานะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนปุ่มนวดเนาะซึ่งก็เวลานั่งไปนะครับ ก็ไม่รู้สึกหรอกนะครับ แต่ว่าเวลาเราดูด้วยสายตาเราจะรู้สึก เป็นหนามอย่างเงี้ยมันไม่น่านั่งสบายอ่ะพูดตรงๆนะครับ แต่เบาะเจ้าเทอร่าค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเนี่ยมีความเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการตัดเย็บนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของ การเป็นเบาะไฟฟ้าครับ ซึ่งฝั่งเราเนี่ยนะครับที่เป็นคนขับเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้นะครับ เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงนู่นนั่นนี่นะครับ ไม่พอครับก็ยังมี lumbar support มาให้ด้วย โอ้นะครับ ซึ่งก็จริงๆ lumbar support เนี่ยจะใช้แค่ดันในช่วง ก้นกบเนาะช่วงบั้นเอวนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น อย่างหนึ่งที่เลิศมากครับในเทอร่านะครับ แต่ฝั่งคนนั่งนะครับ ก็ช่วยตัวเองครับ ปรับมือเอาเองนะครับ เอาละครับ การโดยสารแถว 2 ครับ ข้อดีของเทอร่าข้อหนึ่งที่อยากตบมือชื่นชมเลยครับ คือมีที่หน่วงเหนียวตรงนี้เวลาขึ้นนะครับ อันนี้คือท่านั่งที่ผมนั่งนะ และอันนี้คือท่านั่งที่ผม นั่งในแถว2นะครับ ก็เรียกว่าพื้นที่เหลือเฟือเลยนะครับ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆ เพราะว่าเรานั่งสูงกว่าคนขับใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเล่นระดับที่เรียกว่า Theater Seat นะครับ ซึ่ง Theater Seat เนี่ยทำให้เราเนี่ย มีทัศนวิสัยเวลาเรามองข้างหน้าช่วยคนขับได้ดี เบาะนั่งตัวนี้นะครับ สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับสำหรับ ให้พื้นที่กับผู้โดยสารแถว3นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านนี้นะครับ ก็แยก เลื่อน ต่างกันนอกจากนี้ครับที่ผมเห็นแล้วก็ ชื่นชอบนะ นั่นก็คือ จอเพดานนะครับ มีมาให้แล้วนะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์แอร์นะครับ ซึ่งก็สามารถปรับพัดลมได้ 4 ระดับนะครับ แอร์มีบนเพดานไม่พอครับ ท้ายคอนโซลกลางก็มีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เบาะแถว 3 นั้นนะครับก็ อย่างนี้ครับ นี่คือผมนั่งได้นะครับ แต่ว่า คนนั่งแถว 2 เนี่ยนะครับ ก็จะมีพื้นที่legroom น้อยลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเขาบอกว่า จะต้องการนอน นี่คือสุดแล้วครับ ที่ผมจะมอบให้ผู้โดยสารแถว 2 นอนได้นะครับ เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวนะ ผมบอกเลย ผู้ใหญ่อ่ะอย่ามานั่งเลยแถว 3 อ่ะ ลำบาก เอาละครับรับรถมายังไม่ทันไปไหนเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองเนาะก็พูดถึงการขับนิสสันเทอร่าในเมืองนั้นรถ PPV นะครับ ก็ขอเน้นย้ำกันอีกรอบว่ามันไม่ใช่รถที่เหมาะกับการขับในเมืองเท่าไหร่นะครับ เครื่องยนต์ของนิสสันเทอร่านั้นยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ 2.3 เทอร์โบชาร์จคู่นะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงแล้วสเปคกำลังเนี้ยไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยนะครับ ส่วนที่ผมรู้สึกว่าเขาปรับปรุงมาจริงๆเนี่ยนะครับมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของพวงมาลัยครับ สัมผัสที่รู้สึกได้เลยคือพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักดีมาก น่าจะเรียกว่าเป็นพวงมาลัยที่ผมจับมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยดีที่สุดอะดีที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยขับรถ PPV มาทุกรุ่นนะครับ คือปกติเนี่ยเวลาคุณขับ PPV เนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยจะเยอะ ผู้หญิงจะไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันขับยาก รถมันใหญ่ มันยาวโหอุปสรรคมันเต็มไปหมดนะครับ แต่เทอร่าเนี่ยได้ปรับปรุงพวงมาลัยจากที่ถูก ติติงเป็นว่าตอนนี้ ที่พูดได้เลยคือ 1 น้ำหนักพวงมาลัยดีนะครับ 2 คือการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยถือว่าโอเคเลย คุณหักนิดเดียวรถก็เปลี่ยนเลนให้เลยนะครับ เป็นอะไรที่รู้สึกแบบเฮ้ยวิเศษวิโสมากนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ช่วงล่างก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราขับในเมืองเนี่ยนะครับ ก็จริงๆมันใช้ความเร็วต่ำเนาะตัวรถเนี่ยเราก็สัมผัสได้เลยว่า มีความแข็งกระด้างมากขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ย PPV เนี่ยมันมีความแข็งกระด้างของมันอยู่แล้วนะครับ เทอร่าเดิมเนี่ยเขาก็พยายามเซตความแข็งกระด้างเนี่ยให้มันเป็นกึ่งๆแน่นหนึบนะครับ แต่งวดนี้มันเหมือนว่าช่วงล่างมันติดสปอร์ตมากขึ้นครับ ความรู้สึกมันคือ เราเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันกระชับอะช่วงล่างมันดูกระชับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือความนุ่มนวลน้อยลงนะครับ ความแข็งกระด้าง มีเยอะขึ้นนิดนึงนะครับอย่างตอนนี้ผมขับอยู่บนถนนที่เป็นซีเมนต์แล้วก็จะมีหลุมบ่ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเราเห็นได้ชัดเลยอย่างฝาท่ออะไรเงี้ยนะครับ คือเราจะรู้สึกได้ว่าแบบโอ้โห เราสัมผัสได้ทุกอนูของถนนเลย ถ้าเอาไว้ใช้ในการนั่งแบบสบายๆเนี่ยอาจจะแบบ ไม่ค่อยโอเค แต่ว่าถ้าถามว่าในเรื่องของการขับขี่เนี่ยอย่างเราเป็นคนขับเนี่ยเราชอบนะครับ อันนี้ก็ต้องแลกกันไปนะครับเอาละครับ นอกจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ เรื่องของพวงมาลัยและช่วงล่างเนี่ยเทอร่าก็ยังมีเรื่องของระบบความปลอดภัยมาให้นะครับ สิ่งที่ได้ใช้เลยในเมืองเนี่ยมีเยอะมากนะครับ อย่างแรกคือ blind spot ครับ รถคันใหญ่คันโตขนาดนี้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะขับแล้วแบบโอ้โห จะไม่มีมุมอับเลยเป็นไปไม่ได้ blind spot มีมาให้แล้วครับ ระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับ ก็มีมาให้แล้วนะครับ รวมถึงนะครับ ระบบเตือนและป้องกันการชนทางด้านหน้า อันนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดครับ อันนี้ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือกล้อง 360 องศาเนาะ คือบางทีเราไปเข้าซอยแคบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถคันใหญ่เนี่ยเราต้องการกล้อง 360 องศามากๆเลย เพราะว่า เวลาเรา จะต้องออกจากซอง หรือจอดในที่แคบมากๆเนี่ย กล้อง 360 องศาช่วยให้คุณประมาณการรถได้ค่อนข้างดี แล้วก็ถูกต้องมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆเรื่องของระบบความปลอดภัยอ่ะก็มีมาให้ครบแล้วแหละถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ ในที่สุดครับก็ผ่านชีวิตในเมืองมาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสระบุรีเนาะก็ครับระหว่างทางที่ขับในเมืองเนี่ยนะครับ ก็ เทอร่าเนี่ย ถ้าพูดถึงกับเครื่อง 2003 เนี่ยก็จะต้อง ซดน้ำมันนิดนึงแหละนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะถามว่ามันซดเท่าไหร่ครับ ก็เราขับมา 41.9 โลนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไปเมื่อกี้ไปประมาณ100อ่ะประมาณ 3.94 ลิตรนะครับ เมื่อกี้ผมดีดอัตราประหยัดไปแล้วครับ อยู่ที่ 10.63 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถามว่ากินไหม ก็เป็นปกตินะครับสำหรับรถ PPV นะครับ คือรถ PPV เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นรถที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วเวลาเราขับในเมืองเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ใช้เกียร์สูงสุดหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าโอเคในระดับที่น่าพอใจนะครับ แต่ก็ถ้าเทียบกับรถ PPV บางรุ่นนะครับ ที่มีเครื่องเล็กกว่านี้ ก็จะต้องบอกเลยว่าก็ยังซดกว่านิดหนึ่งนะครับผม ขับมาพักใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ไปทางเราสระบุรีเนาะ เส้นทางวันนี้ไม่ได้ยากเลยครับพหลโยธินไปทางสระบุรีง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมขอชื่นชมนิสสันเทอร่านั่นก็คือพวงมาลัยครับ จริงๆแล้วนิสสันเทอร่าเนี่ยเดิมทีเนี่ยมีพวงมาลัยที่จะออกแนวเป็นค่อนข้างมีระยะฟรีเยอะนะครับ เพราะว่านิสสันเนี่ยมองว่ารถคันนี้เอาไว้เน้นลุยเป็นหลักนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย setting ของพวงมาลัยเนี่ยออกมาในแนวของความกระชับมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งความกระชับเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดๆ คือตอนเปลี่ยนเลนครับ ซึ่งเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยนะครับคุณอ่ะจะใช้พวงมาลัยน้อยลงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ เวลาเราขับด้วยความเร็ว 90 ไปถึง 120 เนี่ยถือว่ามีน้ำหนักที่กำลังดี ไม่หนักเกินไป แล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ setting แบบนี้เนี่ย ผมว่าเป็น setting ที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ ซึ่งก็สมควรแล้วแหละนะครับ เพราะว่ารุ่นเดิมเนี่ยนิสสันโดนขิงมากเรื่องของพวงมาลัยที่รู้สึกว่าหลายคนไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าใครมีโอกาสได้นำนิสสันเทอร่ารุ่นเดิมไปลุย จะพบว่าการบังคับควบคุมเวลาอยู่ในทางลุยนั้นดีมากนะครับ นอกจากพวงมาลัยที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของช่วงล่างที่ดีขึ้นนะครับ คุณใช้ความเร็วนอกเมืองเนี่ย ถ้าช่วงความเร็ว 80-90 ที่เป็นความเร็วคนส่วนใหญ่ใช้เนี่ย จะรู้สึกว่าช่วงล่างก็ยังมีติดแข็งแหละนะ แต่การตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะชุดโช้คอัพเนี่ยจะรวดเร็ว ถ้าเทียบกับตัวเดิมถือว่าเร็วกว่าพอสมควรนะครับทำให้เก็บอาการหลาย ๆ อย่างดีขึ้น เช่นคอสะพาน หลุมบ่อ ตรงนี้จะดีขึ้นนะครับ และพอคุณใช้ความเร็วตั้งแต่ 100 ไปถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ อาการของช่วงล่างอันนี้นะครับ จะเก็บอาการได้ดีขึ้นไปอีกนะครับทำให้การขับเร็วของคุณจะมั่นใจมากขึ้น อย่างไรก็ดีครับ ส่วนที่ผมไม่ได้ชมนั่นก็คือเครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบคู่นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทำได้ดีของมันอยู่แล้วแหละนะครับ ถึงเครื่องยนต์ขับไกลๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ เรื่องอัตราประหยัดก็น่าจะเป็นอย่างหนึ่งที่หลายคนอยากรู้นะครับ ซึ่ง อัตราประหยัดของเจ้านิสสันเทอร่าเนี่ยจากที่เราขับมากรุงเทพมาจนถึงสระบุรีตอนนี้เนี่ยนะครับเติมน้ำมันไปแล้วนะครับตอน 91.8 กิโลเมตรนะครับ เราเติมน้ำมันไปเนี่ยหารอัตราประหยัดมาได้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 11.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นที่เป็น PPV ด้วยกันเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้กินหนักหนา พอไปวัดไปวาได้นะครับ ในส่วนเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยเนาะก็จริงๆเราพูดไปหมดแล้วแหละตอนที่ ลองขับในเมืองนะครับ แต่ว่าพอมาขับนอกเมืองเนี่ย ผมรู้สึกว่าจริงๆนิสสันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ย มันจะให้ความสบายมากกว่านี้ แล้วรถน้องเล็กอย่าง Nissan Kicks ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่เอาตรงๆนะ หลังจากขับมาในระยะ100กว่าโลเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าผมเริ่มรู้สึกคิดถึงรถบางรุ่นของนิสสันนะครับ แล้วนั่นก็คือ Nissan X-Trail ครับ Setting ของ Nissan Terra ทั้งพวงมาลัยและช่วงล่างที่เป็นแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ X-Trail ตัว 2.5 ที่เคยนำเข้ามาขายในไทยนะ แล้วก็ มันทำให้รถรู้สึกว่าขับสบาย ขับสนุก แล้วก็ไม่เครียดนะครับนะ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณขับรถคันนี้ แล้วขับยาวๆ อย่างที่ผมได้ลองขับนะวันนี้ บอกเลยว่า setting คล้ายกันเลย เหมือนกันแบบราวกับแกะนะครับ แต่ว่า เครื่องยนต์อะตอบสนองดีกว่า เพราะว่าเครื่องยนต์ของเทอร่าเนี่ยแรงกว่า Nissan X-Trail 2.5 นะครับ แล้วการตอบสนองของชุดเกียร์เนี่ย ก็ดีกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าชุดเกียร์ตัวนี้มันเป็น 7 speed ไม่ใช่ CVT ถามว่าดีไหม ผมตอบเลยว่าดี แล้วมันเป็นรถ PPV ที่ขับได้ดีเทียบเท่า crossover ครับ เอาละครับ แล้วนั่นคือทั้งหมดของ New Nissan Terra 2021 ครับ เริ่มจำหน่ายแล้ววันนี้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศครับ รถรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าดีกว่าเดิมหล่อกว่าเดิม ขับดีกว่าเดิม และยังลุยได้ดีเหมือนเดิมด้วยครับ ใครสนใจไปดูได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ เราไว้พบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ เร็ว